เคย นำเสนอเรื่องของความต้องการความเดือดร้อนของคนเนี่ย
อืม
ครับ
หลายต่อหลายเรื่องว่าเรียกร้องไปยังรัฐบาลครม.เศรษฐาหนึ่งนี่แหละ คุณตู่จตุพร พรหมพันธุ์อันนี้แกก็
อืม
เขาเรียกอะไรเกาะติดเลย
ครับ
ค่ะ
เกาะติดล่าสุดออกมาทวงแล้วนะนี่ยังไม่เริ่มงานนะ
ทวงนะ
รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย
จำได้
ต้องทำเลยนะอย่างเงี้ย
เอ อ
ใช่ต้องทำเลย
และก็ได้อ้างเรื่องการเป็น
อืม
นะฮะ
รัฐบาล
นี่คุณจตุพร พรหมพันธุ์นะเมื่อวานจัดรายการในชื่อตอนสบายๆแล้วก็เครื่องหมายคำถามว่าสบายจริงหรือเปล่า
ครับ
นะฮะ แกประกาศไม่ยอมรับรัฐบาลเศรษฐา
เกมการเมือง
อืม
เพราะอะไรครับรัฐบาลนี้ตบัดสัตย์ไม่ยึดมั่นคำพูดที่เคยให้ไว้เปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งพูดก็ยิ่งไม่เหมือนเดิม ไม่รู้นโยบายไหนจะทำได้จริงบ้าง คุณจตุพรก็เลยทวงสัญญาบอกอย่างนี้ที่เพื่อไทยหาเสียงจะเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายเนี่ย และที่ผ่านมาหลังจากเหมือนกับชัดเจนว่าเลือกตั้งได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ย ก็พยายามเลี่ยงจะพูดถึงนโยบายนี้ แล้วก็มีคำอ้างว่ามันเป็นรัฐบาลผสมนะต้องรอหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วย
อืม
นะ กระทรวงคมนาคมคุณจตุพรบอกก็คนเพื่อไทยไม่ใช่หรือที่ไปเป็นรัฐมนตรีอยู่แล้วทำไมยังทำไม่ได้ไปฟังดูนะครับ
ครับ
มันจะเป็นหัวใจหลัก นะครับของ รถไฟฟ้าตลอดสาย 20 บาทที่พูดเมื่อวานเนี่ย
อืม
จะได้ทำไหมอ่ะ
อืม
คือเรื่องนี้นะครับอภิปรายกันสนุกเลย เพราะเป็นนโยบายหาเสียงกันมาทั้งสองครั้ง
อืม
ทั้ง 6266 นะครับเลือกตั้งซ่อม ก็ยังนำมาใช้ในการหาเสียงมีการร้องไปยังกกต.ด้วยนะ วันนี้เมื่อมาเป็นรัฐบาล 20 บาทตลอดสายเนี่ย จะทำหรือไม่
อืม
จะทำเมื่อไหร่เอาจะทำเมื่อไหร่
อืม
เพราะว่าดูทำท่าแล้วเนี่ยจะอ้างการเป็นรัฐบาลผสมแต่ว่าไม่ได้ดูกระทรวงคมนาคมไม่ได้ผสมกับใครเลย
อืม
คุณจตุพรยังวิจารณ์หลายเรื่อง
รถไฟฟ้าตลอดสาย 20
ครับ
คุณสุทินคลังแสงที่ไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะที่ให้สัมภาษณ์เรื่องการปรับรูปแบบกองทัพเรื่องการเกณฑ์ทหารเนี่ยลดการเกณฑ์ใช่ไหมลด
บาทที่พูดเมื่อวาน จะได้
อา
การจับใบดำใบแดงเน้นความสมัครใจมากขึ้นคุณจตุพรบอกโอ้ไม่ต้องประกาศหรอกมันก็ทำมาปกติทุกปีมีสมัครทหารสมัครใจ
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขการเกณฑ์เพราะฉะนั้นไม่ต้องลดการเกณฑ์หรอกทำเป็นเขาเรียกอะไรไปดูเรื่องขนาดกองทัพก็แล้วกัน ทีนี้เมื่อวานนี้มันมีเรื่องน่าสนใจตรงที่คุณเศรษฐานั่งคุยกับบรรดารัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทย 16 รัฐมนตรี แล้วก็นั่งทานข้าว
ครับ
อันนี้เป็นภาพตอนที่นั่งคุยกับผบ.เหล่าทัพนะฮะเมื่อวานเนี่ยมีการทานข้าวกับบรรดารัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
อืม
สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือคุณเศรษฐาย้ำกับบรรดารัฐมนตรีแบบนี้ บอกเวลาพูดอะไรอ่ะเหมือนกับอย่าพูดว่าทำไม่ได้
อืม
เพราะว่าหาเสียงมาแล้วด้วย แล้วคนก็คาดหวังด้วยนะฮะข้อแรกข้อ2คือ
ครับ
อย่าบอกรัฐบาลเพื่อไทยเพราะนี่คือรัฐบาลเหมือนกับหลายๆพรรคด้วยนะฮะ
อืม
อา
ให้เป็นรัฐบาลภายใต้การนำของเพื่อไทยให้เปลี่ยนไปใช้อย่างนี้ดีกว่าเป็นรัฐบาลของประชาชนแทนนะครับ
อืม
นะเรื่องนโยบายเรื่องการอธิบายความอะไรต่างๆถ้าบอกทำไม่ได้ปุ๊บเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตัดรอน
อา
ไม่ยอมทำตามที่หาเสียงเอาไว้นั่นเองนะครับ
อืม
อืม
เห็นบอกนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทนี่คุณเศรษฐาก็บอกเลยว่าก็เดี๋ยวต้องไปหารือก่อนเพราะว่าตอนนี้มันมีหลายพรรคร่วมกันนะ
ค่ะ
แล้วก็หลายคนก็ตั้งคำถามมันจะคุ้มหรือเปล่ากับการที่รัฐเนี่ยต้องจ่ายอุดหนุนภาคเอกชนต่างๆมหาศาลเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวรอดูรอติดตามนะฮะเพราะว่าก็ถือว่าเดี๋ยวได้เริ่มงานอย่างเป็นทางการแล้ว
ครับ อืม
ทีนี้ ก็เราก็จะได้ทวงอย่างเต็มปากเต็มคำไง
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs>
ว่าอันไหนที่สัญญาเอาไว้อ่ะก็คงต้องเดินหน้ากันต่อไปนะฮะ
อืม
อีกคนหนึ่งคนนี้แหมเกือบได้เป็นนายกรัฐมนตรี
อ๋อคุณพิธาค่ะ
อืม
คุณพิธา
โอ้เงียบไปเลยนะ
เงียบไปเลยเพิ่งก็มีบ้างฮะลงพื้นที่ช่วงนี้ไประยอง
อ่าช่วยหาเสียง
ไปช่วยหาเสียงใช่ไหม
ใช
อ่อกรายการโทรทัศน์บ้างอะไรบ้าง
ใช่ใช่เห็นไปกอดกับพี่มดดำอยู่เออเออเออ
<laughs> วันนี้วันเกิด
ใช่วันนี้วันเกิดนะคะ 5 กันยายนวันคล้ายวันเกิดเงียบมาก
แต่เงียบไหม ปกติโซเชียลต้องแบบโซเชียลแตกเลยนะ
นะ
ถูก
วันนี้เงียบไปหน่อย
เงียบจริงๆนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามีความเคลื่อนไหวใน Instagram ส่วนตัวค่ะของคุณพิธาเพราะว่าวันนี้ 5 กันยายนเป็นวันคล้ายวันเกิดคุณพิธาครบรอบ 43 ปีนะคะโดยภาพนี้โพสต์บอกว่ามาวัดวันเกิดเอาบุญมาฝากครับโดยเป็นภาพการทำบุญที่วัดชนะสงครามและก็ยังเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุและสามเณรรวม 80 รูปด้วยนะคะทันทีที่คุณพิธาโพสต์นั้นก็มีคนเข้ามาอวยพรวันเกิดเยอะแยะมากมายก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็ฝากความหวังให้ทำงานเพื่อประชาชนต่อไปนี่ค่ะก็เป็นคำอวยพรจากบรรดาคนที่รักแล้วก็ชื่นชอบคุณพิธาและนี่เป็นภาพล่าสุดนะคะที่โพสต์ไว้เมื่อ 13 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ
ก็เมื่อวานก็ได้เค้ก
ใช
จากทางรายการแต่ก็ระวังตัวเพราะอะไรเพราะว่ายังคงเดินวางเป้าหมาย
่
เส้นทางทางการเมืองไว้คือก็ประมาณแบบไม่ยอมแพ้ก็คือลุยเดินหน้าต่ออย่างเต็ม
ครับ
ค่ะ
ที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแกก็ค่อนข้างที่จะระวังตัวไง
ครับ
ไม่ให้มีเรื่องคนมาฟ้องร้องมีอะไรแบบนี้ร้องเรียนแบบนี้
อา
ค่ะ